สวัสดิการสมาชิกเพื่อรับขวัญทายาทใหม่สหกรณ์ออมทรัพย์ปตท.จำกัด สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านผมกฤษพัฒน์ทิพยศักดิ์เจ้าหน้าที่ฝ่ายสมาชิกสัมพันธ์และสื่อสารองค์กร ในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาพูดถึงสวัสดิการเพื่อรับขวัญทายาทใหม่ จะมีเงื่อนไขมีขั้นตอนมีรายละเอียดการขอรับสวัสดิการอย่างไรบ้างนั้น ก่อนไปรับชมขอคนละ1ไลค์1แชร์1การกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางสหกรณ์นะครับ เอาละถ้าสมาชิกทุกท่านพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ สวัสดิการสมาชิกเพื่อรับขวัญทายาทใหม่จัดทำมาเพื่อรับขวัญทายาทที่เกิดใหม่ของสมาชิกนะครับโดยมีเงื่อนไขและหลักเกณฑ์ดังนี้ สมาชิกที่ขอรับสวัสดิการเนี่ยจะต้องเป็นสมาชิกสหกรณ์มาไม่น้อยกว่า1ปี สหกรณ์นะครับจะจ่ายเงินสวัสดิการจำนวน 3,000 บาทตามจำนวนบุตรที่คลอดแก่สมาชิก แล้วต้องยื่นแบบฟอร์มขอรับสวัสดิการภายใน120วันนับจากวันคลอดบุตรนะครับแล้วถ้าเกิดได้ลูกแฝดล่ะแฝด2แฝด3อย่างเงี้ยสหกรณ์นะครับก็จะ จ่ายตามจำนวนบุตรที่คลอดแก่สมาชิกครับอย่างเช่นได้บุตร2คนแฝด2นะครับก็รับไปเลย 6,000 บาทนะครับถ้าแฝด3รับไปเลย 9,000 บาทนะครับกรณีถ้าสมาชิกเป็นบิดานะครับต้องเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับก็คือจะต้องจดทะเบียนสมรสหรือจดทะเบียนรับรองบุตรหรือศาลพิพากษาว่าเป็นบุตรนะครับแน่นอนครับสวัสดิการนี้ยกเว้นบุตรบุญธรรมนะครับ และถ้ากรณีสมาชิกเป็นมารดานะครับถือว่าเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้วนะครับแม้จะไม่ได้จดทะเบียนสมรส สามารถยื่นได้เลยแล้วกรณีถ้าบิดาและมารดานะครับเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ปตท.ทั้งคู่ นะครับสหกรณ์ให้สิทธิ์การยื่นขอรับสวัสดิการเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับก็คือตัวบิดาก็ได้หรือตัวมารดาก็ได้ที่เป็นฝ่ายที่จะมายื่นขอสวัสดิการนะครับถ้าสมาชิกนะครับอยากอ่านระเบียบนี้ฉบับเต็มนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับสามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้นะ ต่อมานะครับเรามาดูวิธีการขอรับสวัสดิการกันบ้างดีกว่าว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ในขั้นตอนแรกเลยนะครับให้สมาชิกเข้าไปที่เว็บไซต์ pttsc.com นะครับดูที่เมนูบาร์ด้านบนนะครับคำว่าดาวน์โหลดแบบฟอร์ม คลิกเข้าไปนะครับ มองหาคำว่าแบบฟอร์มขอรับทุนสวัสดิการคลิกตรงแสดงเพิ่มเติมนะครับ จากนั้นมองหาคำว่าแบบฟอร์มขอรับทุนสวัสดิการสมาชิกรับขวัญทายาท ดาวน์โหลดแบบฟอร์มออกมานะครับจะเป็นไฟล์ PDF เนาะสมาชิกกรอกแบบฟอร์มให้เรียบร้อยนะครับพร้อมแนบเอกสารประกอบนะครับอย่างเช่นสำเนาสูติบัตรอันนี้ใช้ของบุตรนะครับสำเนาบัตรพนักงานหรือบัตรประชาชนก็ได้อันนี้ของตัวสมาชิกเองนะครับสำเนาทะเบียนบ้านของสมาชิกนะครับสำเนาทะเบียนสมรสถ้าจดทะเบียนสมรสแนบมาด้วยนะครับ ก็สำเนาสลิปเงินเดือนนะครับ กรณีถ้าเป็นยังทำงานประจำอยู่ในเครือของบริษัทกลุ่มปตทนะครับ แนบมาด้วย แต่ถ้าเป็นหมวดพิเศษไม่จำเป็นต้องแนบมาก็ได้ รวมไฟล์ทุกอย่างเข้าเป็นไฟล์ PDF ไฟล์เดียวนะครับ เช่นแบบฟอร์มอันแรกเนาะ แล้วก็เอกสารประกอบเอกสารแนบเนี่ยรวมเป็นหน้า 1 2 3 4 เรียงเป็นประกอบเป็นไฟล์ PDF ไฟล์เดียว แล้วส่งมาที่ pttsc@pttsc.com นะครับ หรือถ้าท่านสะดวกมายื่นด้วยตัวเองที่สหกรณ์สามารถมายื่นได้ หรือว่าจะส่งไปรษณีย์มาก็ได้ครับ จากนั้นเมื่อสหกรณ์อนุมัติแล้วนะครับ จะโอนเข้าบัญชีธนาคารของสมาชิกที่ให้ไว้กับทางสหกรณ์โปรดตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลของท่านนะครับ สามารถตรวจสอบได้ที่ระบบทะเบียนสมาชิกออนไลน์ที่เว็บไซต์ pttsc.com หรือแอปพลิเคชัน PTT Saving นะครับ หากพบว่าข้อมูลของท่านไม่ถูกต้อง รีบแจ้งเจ้าหน้าที่สหกรณ์เพื่อแก้ไขนะครับ ก่อนจากกันต้องขอกล่าวคำว่าขอแสดงความยินดีกับทายาทใหม่ด้วยนะครับ ขอให้บุตรของท่านมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์และเป็นที่รักของทุกคนนะครับ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ